ผมเป็นคนขี้ร้อนขี้ร้อนแบบขี้ร้อนมากอะไรเงี้ยทุกอย่างกินใส่ช่องฟรีซหมดเลยครับถ้าเกิดเราแบบไม่รีบไม่หิวเกินไปถ้าเกิดหิวเกินไปก็คือแช่เย็นก็พอแล้วบางทีการแต่งตัวก็มีปัญหาเพราะเราใส่กางเกงไซส์ปกติไม่ได้ขาจะลอยตลอดครับก็จะโดนล้อว่าบ้านน้ำท่วมตลอดผมเป็นคนที่ไม่ดูหนังผีเลยเรื่องล่าสุดที่ดูคือเรื่องเด็กหอครับ
It's time to jump, time to scream, can we act like fools?
Five Facts ของผมที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับ
You and I until the sun
อย่างแรกเลยลิ้นผมตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยแตะทุเรียนเลยฮะก็อาจจะเคยกินทุเรียนทอดถ้าคนอื่นไม่ได้บอกว่าเป็นทุเรียนนะข้อที่สองเลยฮะบางทีความสูงของผมก็ทำให้ผมเกิดอุบัติเหตุได้บ่อยๆไม่ว่าจะเป็น <laughs> ชนนู่นชนนี่หัวโนหรือว่าการแต่งตัวก็มีปัญหาเพราะเราใส่กางเกงไซส์ปกติไม่ได้ขาจะลอยตลอดครับก็จะโดนล้อว่าบ้านน้ำท่วมตลอดข้อต่อไปก็คือผมเป็นคนที่กินขนมที่ใส่ช่องฟิตตลอดไม่ว่าจะเป็นบัวลอยลอดช่องแตงโมผลไม้ทุกชนิดที่กินก็จะใส่ช่องฟิตก่อนแล้วค่อยเอาออกมากินครับข้อต่อไปนะครับเป็นผมเป็นคนที่ไม่ดูหนังผีเลยเรื่องล่าสุดที่ดูคือเรื่องเด็กหอครับคือเด็กมากๆเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบดูหนังผีเพราะดูแล้วจะชอบฝันร้ายครับส่วนข้อสุดท้ายเหรอผมเป็นคนที่ มีช่วงหนึ่งผมสามารถกินบะหมี่เกี๊ยวทุกวันติดต่อกันเป็นเวลาสามเดือนได้ครับกินทุกวันเลยฮะแต่ปกติผมจะไม่ค่อยเป็นคนที่กินอะไรจำเจนะไม่แต่ไม่กินสามมื้อนะไม่กินสามมื้อกินแบบแค่มื้อเดียวแต่ว่ากินติดติดกันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นมาติดต่อกันเวลาสามเดือนกินได้
เพราะว่าชอบกินบะหมี่เกี๊ยวครับ
ครับ ชอบคนขายครับเอามามาไม่ใช่ครับชอบบะหมี่เกี๊ยวสิครับ
อาชายสี่
หมี่เกี๊ยว คุณสปอนเซอร์เข้าหรือเปล่าเนี่ย คือผมก็ไม่รู้ว่าเกิดเกิดขึ้นได้ไงนะแต่คือเราแค่รู้สึกว่าผมเป็นคนขี้ร้อนขี้ร้อนแบบขี้ร้อนมากอะไรเงี้ยแล้วเวลากินอะไรคือแบบจะชอบแช่ช่องฟรีซไม่ว่าขนมขนมตาลที่สีเหลืองๆนะครับก็ใส่ช่องฟรีซบัวลอยนี่เป็นเรื่องปกติเลยใส่ช่องฟรีซน้ำเต้าหู้ใส่ช่องฟรีซทุกอย่างกินใส่ช่องฟรีซหมดเลยครับถ้าเกิดเราแบบไม่รีบไม่หิวเกินไปถ้าเกิดหิวเกินไปก็คือแช่เย็นก็พอแล้วบางที
ซาลาเปาครับซาลาเปานี่ใส่ไหม
ซาลาเปาครับเคยใช่ป่ะไส้ครีมเคยครับไส้หมูสับไม่เคยนะเพราะว่าหมูแข็งขี้เกียจเอาไปเวฟ
เคยเอาเลที่ใส่หมูกรอบ
เคยครับอันนี้อร่อย
ปลาหมึกไหม
อร่อยอันนั้นเคย
แล้วใส่หมูกรอบต่อไหมครับใส่กระเพราหมูกรอบต่อ
อันนั้นฟันแตกนะหมูกรอบนี่คือฟันแตกอะนะ
กินได้คนมันกินได้
และนี่ก็คือ Five Facts ของผมครับ